สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผมวันนี้อยู่กับผมช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับ วันนี้พามาดูรถตู้ป๋าเหลานะครับนี่ปลุกเสกครับ รถจอดนานครับผมจอดเป็นปีอ่ะเกือบปีอ่ะครับจอดจนยางแบนครับ ว่าเป็นหยังว่าไงเราว่า ว่าใช่ปัญหาถ้ามาครบ32จังซี่แม่นบ่ป๋า
เดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวจัดให้ขันมาสภาพครบจังซี่บ่ใช่ปัญหาสำหรับอูเฮา
เอาแบบบ่ค่อยมักไปไหนมันขูด
เอาเป็นครั้งแรกที่ติดเครื่องนะครับก็ มีอยู่ มี
อันนี้เบิ่งน้ำรถอีสิ่งมันนี่แม่น
จกเบิ่งแล้วบ่ มี เบิ่งอยู่ไหม
ได้ผ่าน
น้ำไม่แห้งนี่แหละจอดเกือบปีอะ แต่ว่าติดเครื่องบ่รู้นะครับเสียงเดี๋ยว คือบ่ปิดฝาอันนี้
เดี๋ยวไล่น้ำมันอยู่
บ่ปั๊ม power ไหมปิดเลย มันจะพุ่ง
เดี๋ยวเราจะไล่น้ำมัน
เสร็จเครื่องครับ ไฟติดบ่แรงเปิดไฟนี่ บ่ติดวะ เปิดอีกครั้งหนึงมั้ง อู้หลอดขาดไหมแต่ว่าภายในสวยมากครับดูสมบูรณ์มากครับจกไฟฟ้านะพี่น้องดูดิ
ปั๊มตึกน้อยมันกันนะ
เร่งเครื่องกันหน่อย ติดวะ เอาเลย เฮ้ย ติดเสยว่ะพี่น้อง
ติดไง
เอ้าติดแล้วบ่
ติดแล้วติดแล้ว
เครื่องติดแล้วนะนี่
ใส่เนื้อว่าน้ำมันเครื่องอยู่ใส่
พูนอยู่พูนเบิ่งแล้วน้ำมันเครื่องเต็ม เรียบร้อยเบิ่งน้ำมึงวะบกวะ
รายงานมึงน้ำคือหน้ารถกันเลย
เอาไปใหญ่ ไปไหน โอ้นิ่มเนี่ยป๋า เอาติดเครื่องเสยว่ะ ใส่ท่อขวดมัน โอ้ดิโอ้บ่มีอดขวดไหมพี่น้องมึงวะ โอ้โหเอาเปิดได้อีก
แล้วรถบ้านกูที่มึงตัวขวดกูเปลี่ยนไปเลย
แม่งเก่าท่านี่ว่ะ พูดอ่ะ เบิ่งมีม่านครับจังบักสังครับมีอดเบาะ คือบ่ลงนี่ไหมพอเอาลงไหม
ไปเอาลงอยู่เลยบ่
โอ้ แม่นบ่จิบ่ทับเล็กน้อยบ่
อ๋อเดี๋ยว
โอ้งามเลยเนาะป๋า
ไม่
ถือใจป๋าเพิ่นล่ะเอ้า ไม่ยังล่ะมันดับบ่ โอ้ติดอยู่ติดอยู่ นี่ใช้ได้หมดนะครับพี่น้อง เบิ่งว่ะ ไอ้ยะ โอ้มันเดินเบาโพดป๋ามันต้องตั้งคันเร่งจังหน่อย ต้องตั้งคันเร่งจังหน่อย
เดี๋ยว
สงสัยมันแยกน้ำมันบ่ขึ้นบ่มันหั่น
ได้ที่สุดหน่อยเด้
มันได้ทำนั้นอย่าไปเฮ็ดมันสิหัก เปลี่ยนสายไหม
เดี๋ยวก่อน บ่ดับเดี๋ยวมาเปิดมาก่อนน้ำมันแตกออกวะ
มันคือโซล่าบ่ โอ้สงสัยสายมันหัว
บ่เดี๋ยวมึงต้อง ติดเคียงแม่เปิดอันไฟแบต
แม่นเนาะ
ออกมาได้วะ
บ่แม่นห้อยเก่าบ่ป๋า
บ่มันไหลจกๆอยู่
เดี๋ยวหาหมู่เปิดโทรศัพท์
นั่นก็ยังมันดับ
เอา เดี๋ยว
โอ้
เอา ติดเครื่องเด้อ
เดี๋ยว
เห็นเนาะเนี่ยอย่าไปโยกแห้งสายมันแตก
เอา
บ่แม่นน้ำมันเก่า
บ่แม่น
ใส่
นั่น
บ่แม่นสายนั้น
ออกจากน็อตนี่วะนี่
บ่แม่นนั่นยักษ์ใหญ่มันปิว
ไปเบิ่งมั้ง
เป็นคือน้ำมันมันตันบ่วะ ป่ะ ได้บ่
บ่มึงนี่วะ
ไผ
นี่ น้ำมันเพื่อติดนี่
สายยัง
ยางบ่นั่น
แม่นบ่ นี่บ่มันเร่งบ่ขึ้นมา
อันนี้
เร่งบ่ขึ้นเลยนี่ เฮ้ยกองตันกองตัน
เดี๋ยว นั่น
เออนั่นนั่นบัดแยกมันเร่งได้ไหมพ่อ นั่น
แม่น้ำมันมันออกเครื่องตัวไหน
ออกไหน
นี่ออกน็อตมันนี่
โอ้
เดี๋ยว
แหวนมันหายบ่
บ่นะ
ถอดลงไหมพ่อ
ดับก่อน
เอา
หายอยู่บ่
ถอดลงไหมมั้ง
อุ้ย
ถอดน็อตลงไหมเลย
โอ้บ่ทันได้เศร้าตัวบักกาก
ใช่บ่
เดี๋ยว ม่วนติ
หึ
คือม่วนติ
นี่ข่อยคันผิดบ่
บ่นี่แม่
ใช่แล้ว มันว่าท่านออกอยู่นั่นแหวนมันหายตัวนั่น หมุนออกมั้ง
คือ มันออกแล้วบ่
ออกแล้ว อยู่สองไฟพระเรามั้งอยู่พี่ลง กันมันเนี่ยปีนแหวนเนาะ
เออ
ซับแหวนกันปีนเอา โอ้ใส่ได้ครับพี่น้องติดเทื่อเดียวเลย ปอชึ่งเลยครับถือว่าโอเคเลยครับผ่านครับ สภาพดีมากครับเบาะครบนะครับมีเอกสารเล่มทะเบียนนะพร้อมโอนนะครับนี่ ไฟเฟยอะไรอยู่ครบเลยรถเดิมบางเลยนะทุกคนดูอ่ะ มีโครงหลังคาครับ ไม่ครับ ภาพดีมากครับ ไร้ที่ติเลย ไฟคือติดวะ โอ้บริเวณเกียร์บ่ มีแอร์นะครับมีแอร์เบาะครบนะครับไม่มีขาด
บ่มันเชียงสองตัวบ่
เครื่องตัวเดียว
แม่นบ่
โอ้ตัวทิพโอ้ มั่วเลยเป็นยังเรา เพื่อไปครับรถตัวเร็วอย่างนี้
เอารถบัสมันสองตัวเนาะ
รถบัสก็ยังอยู่ครับเครื่อง2ตัว มีแอร์ เอกสารเล่มทะเบียนครบคันนี้ม.79นะครับ เอาแบตเตอรี่ใส่ขับได้เลยนะครับเอ้ยแต่ว่าเบรกไอ้ปั๊มเบรกข้างบนเสียนะครับไปเช็คปั๊มเบรกหน่อยจอดนานครับ ออกมานั้นคือว่าป่ะปะ เป็นแต่ได้ลองให้ FC เบิ่งมั้งนี่
ลองแป๊บเดียวแป๊บเดียว
แน่นอน
ใจลง
เสกบ่ ถอดออกไหมบ่ ฮะ มีแหวนบ่
นี่
หัวบ่
ปีนมัน
เออปีนมั้ง
เต็ม
เปิดอ่ะไฟเลี้ยวติดไว้ได้ดิว วัดลงวัดรอบขึ้นเบิดได้ปะ รถวิ่ง 30,000 โล นี่มีแอร์มีอะไรครบเลยนะครับ ผู้สภาพดีแห้งเนาะป๋าเนาะ
โอ้ย
วางขาเด้อป๋า
ขี่ก็บ้าแล้วเนาะ
ป๋ามันสิขาดเบาๆกันเฮาให้มันได้ลองก่อน
นั่นมันออก
บ่แม่นออกเทิง พี่ นี่มันแตกบ่ถอดมาไหมมึงนี่
แตกบ่นะ
โอ้นี่มันสอดตัวนี้ มันสอดตัวแว่นนี่มันสอดถอดมามึง
เฮ้ยว่ากูหัก
โอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนแว่นใหม่ตัวนี้เฮา โอ้คันแน่นบ่ ถอดออกมาบีบแล้วก็แยกเบิ่งหูเลย แว่นมันสอดอันตัวบ่กลมๆไหม มีอยู่ ลองแว่นตกเด้อ พี่น้องมึงสิได้ขี่บ่น้อนี่ น็อตน้ำมันหัวครับ แหวนมีแหวน
อืม
นี่เห็นออกทางข้างนี่บ่นี่ไหมเกียร์เฮ็ดแห้งสายมันขาด ออกนี่ได้ปะ
เนาะปิด
เออบีบแล้วเออปิดมึง
มันบ่น่าแม่น
บ่แม่น ออกนี่บ่วะ ข้างปั๊มมีหมออกอยู่บ่ บ่แม่นบ่แม่น นี่น็อตอีหลีวะน็อตขาดบ่